น้องคุณใช้พลัง เดอะเฟสขึ้นไปแล้ว ดูสิ วิ่งตามไม่ทันจริงๆเลยนะ สวัสดีครับ วันนี้ น้องคุณ วิ่งขึ้นควนนะครับ ดูสิครับน้องคุณเก่งมากเลย เหนื่อยไหมครับน้องคุณ น้องคุณบอกว่าน้องคุณไม่เหนื่อยนะครับ แต่ว่าหม่าม้า หอบเลยนะครับ หม่าม้าก็ไม่เหนื่อยแต่ว่าหม่าม้าหอบเลยนะครับ นี่ ตอนนี้อากาศกำลังดีเลยนะครับ นั่งพักเหรอเหนื่อยแล้วเหรอ <laughs> นี่ที่น้องคุณกำลังวิ่งอยู่นี่เป็นควนนะครับ ไม่ได้เป็นทางตรง แต่ว่าในรูปอาจจะ ดูไม่รู้นะครับ นี่ลองฟังจากเสียงหม่าม้าสิ หอบเลยนะ <laughs> เดี๋ยวน้องคุณจะวิ่งขึ้นไป ทางด้านนู้นนะครับ ใช้พลังเดอะเฟสเลยน้องคุณ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่น้องคุณเนี่ย เพรียวเหมือนลิงลมเลยนะ <laughs> มา ตามถ่ายไม่ทันแล้ว วิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งตามน้องคุณก่อน <laughs> น้องคุณใช้พลัง เดอะเฟสขึ้นไปแล้ว ดูสิ วิ่งตามไม่ทันจริงๆเลยนะ ไอ้หอบ ดูวิวสิครับ สวยมากเลย น้องคุณถึงที่จุดหมายแล้วนะครับ นี่เสียงนี่ไม่ใช่เสียงของเอฟเฟกต์หรือว่าเสียง sound ใดๆนะครับ เป็นเสียงหอบของมาม่านะ ถึงแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe น้องคุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ